นี้ อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามใหม่ด้วยพี่น้ำพลอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ค่ะสวัสดีทุกคนเลย
สัก
อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ
20 นาทีเนาะ เพื่อหัวหน้าพอใจลูกน้องก็บ่มีปัญหาเดะ
เข้ามาแล้วฝากกดติดตามใครที่อยากได้เซ็ตการันตีเห็นผลเอา8กล่องไปนะพี่ใครอยากได้เซ็ตการันตีเห็นผลเอา8กล่องไปด้วยจ้า6กล่องไม่คุ้ม6กล่องราคา 1,400 6 กล่องราคา
พญางูขาวก็มี
1,419 บาทแต่8กล่องเหลือ 1,363 บาทใช่ป่าวะ อ่ะใช่ วันนี้8กล่องคุ้มกว่า
งามอยู่เดะเนาะตัวนี้
เยอะมากด้วย8กล่องราคาดีกว่าถ้าใครอยากได้เซตที่หนูการันตีเห็นผลหนูไม่แนะนำ6หนูแนะนำ8เพราะว่ามันถูกกว่าแล้วก็ได้สเปรย์ไป2ขวดด้วยอันนี้ของแถมนะคะถูกกว่าคุ้มกว่าของแถมเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่แบบว่าอยากได้เซตไหนตะกร้าไหนแจ้งหนูมาได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูปักหมุดให้เดี๋ยวหนูปักหมุดให้มีใครอยู่ด้วยกันบ้าง พี่โคโดโมะสวัสดีค่ะพี่วิทยาพี่ดิวออกพรรษาแล้วที่วัดทำบุญออกพรรษาหรือยัง หลวงพี่ที่วัดทำบุญออกพรรษาหรือยัง หนูเห็นแม่หนูส่งมาตักบาตรเทโวหนูอยากทำบุญมากเลยแต่ว่า งานหนูรัดตัวเหลือเกิน หนูลาไม่ได้เลยหนูลาไปแล้วเดี๋ยววันจันทร์อ๋อวันจันทร์เราไม่ได้เจอกันพี่เช้า2เย็น2หลังอาหารได้เลยพี่มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เดทนางพญางูขาว
หนูขอรบกวนสอบถามได้ไหมคะ มีโรคประจำตัวไหมคะถ้าไม่มีพี่รับแบบกล่องถูกต้องแล้วแล้วก็ทานเป็นเช้า2เย็น2ขอเป็นหลังอาหารทันทีค่ะ หนูขอเป็น2อาหารทันทีพี่ปาด เป็น
ปัด
หนูเหรอ
อืม
เป็นแมวหรือพญางูขาว โอ้ย แต่ละวันที่เจอ
<laughs> เอา ก็มีเนาะ
ไม่มีโรคประจำตัวรับแบบกล่องเช้า2เย็น2ได้เลยค่ะพี่หรือพี่จะเลือกกินเป็นเช้าเที่ยงหรือเที่ยงเย็นก็ได้แต่ขอเป็นวันละ4แคปซูลคือวันละ2เวลาค่ะเวลาละ2แคปซูลหลังอาหารทันทีจะเลือกเป็นเช้าเที่ยงเช้าเย็นหรือจะเป็นเที่ยงเย็นก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเพราะว่าการทำงานของแต่ละคนต้องบอกตรงๆว่าเราไม่ได้ทำงานเป็นรูทีนเดียวกันเนาะเราไม่ได้ทำงานอาชีพเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่างหนูเองอ่ะหนูก็จะไม่ค่อยว่างหนูก็จะแบบกินเป็นเที่ยงเย็นเพราะว่าเช้าแต่เช้า7
แสดงว่าเออแสดงว่าคนฮัก คน
โมงเช้าเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยนะคะก็จะไปกินอีกทีเที่ยงเพราะฉะนั้นหนูก็จะเลือกเป็นเที่ยงเย็นแต่ว่าในบางท่านก็อาจจะ อุ้ยเดี๋ยวนะ บางท่านก็อาจจะแบบว่าเป็นเช้าอย่างเงี้ยเป็นเช้าเป็นเที่ยง ก็ได้เพราะว่าบางคนเย็นไม่กินข้าวไงบางคนตอนเย็นไม่ได้กินข้าวไงก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดา นะ อันนี้พี่สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะใครอยากได้เซ็ตทดลองเอา3กล่องไปลองก่อนได้เลยนะใครที่บอกว่าอุ้ยพี่อยากได้เซ็ตทดลองอ่ะน้องปุ๊กเอา3กล่องไปลองก่อนจ้ะพี่จ๋า เอา3กล่องไปลองก่อนได้เลยนะคะเอา3กล่องไปลองก่อนได้เลยนะคะเอา3กล่องไปลองก่อนได้เลยวันนี้ใครอยากได้เซตไหนตะกร้าไหนพี่แจ้งหนูมาได้เลยนะคะพี่ๆขาอยากได้เซตไหนตะกร้าไหนพี่ๆแจ้งหนูมาได้เลยอาการปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะเป็นเกาต์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้นวันนี้ช่วยพี่ๆได้หมดเลยขอแค่ลองเปิดใจนะคะรับเอาแคลดิพัทไปทานนะคะขอแค่มาลองเปิดใจรับเอาแคลดิพัทไปทานวันนี้ราคาดีราคาคุ้มราคาฉ่ำมากๆ วันนี้ราคาดีราคาคุ้มราคาฉ่ำมาก มาลองเปิดใจให้กันนะคะมาลองเปิดใจให้กันพี่หนูสวัสดีจ้า พี่แค่เธอคนเดียวยังอยู่กับหนูไหมพี่รับเป็นเซตไหนไปตะกร้าไหนไปจ๊ะ รับเป็นเซตไหนไปตะกร้าไหนไปแจ้งหนูด้วยนะแจ้งหนูด้วยหนูจะได้แบบว่าอุ๊ยโอเคเจอแล้วเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกหนูด้วยนะ บางทีหนูก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ๆสะดวกเป็นเซตไหนตะกร้าไหน หนูก็อยากให้พี่ๆนะคะอุ๊ยบางคนได้3กล่องราคา500กว่าบาทเองอะพี่ทำบุญวัดไหนอะ พี่ได้คูปองเยอะจังเลยอะทำบุญแต่ใดมานะพี่ทำบุญที่ไหนมาเนี่ย ใครได้ราคา500กว่าบาทนี่โอ้โห ไปทำบุญที่ไหนมาเนี่ย วันนี้ใครอยากได้เซตไหนตะกร้าไหนพี่บอกหนูได้เลยนะคะปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่เป็นเกาต์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้นช่วยได้ทั้งหมดเลย everything จิงกะเบลนะคะ everything จิงกะเบลเพราะฉะนั้นใครไม่อยากพลาดคูปองใครไม่อยากพลาดแคมเปญดีๆใครไม่อยากพลาดส่วนลดดีๆแบบนี้นะคะรีบกดสั่งซื้อกันได้เลยนะ ใช่ไหมพี่หนู หนูว่าวันนี้ราคาค่อนข้างถูกเลยแหละหนูว่าวันนี้8กล่องราคาถูกเลยแหละ8กล่อง3กล่องวันนี้ราคาดีมากๆเลยแหละนะคะราคาดีมากๆเลยแหละเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากได้เป็นอาหารเสริมไปดูแลตัวเองนะคะเอาไปบำรุงร่างกายไปบำรุงกระดูกนะคะเอาไปดูแลกระดูกของเรานะคะสามารถที่จะกดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะสามารถที่จะกดสั่งซื้อไปได้เลย ราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ราคาคุ้มๆราคาดีๆแบบนี้ไม่ได้มีให้บ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นหนูอยากให้ลูกค้าอยากให้ลองประเมินนะคะแล้วก็ มีคูปอง 20% ด้วยแหละ มีคูปอง 20% ด้วยแหละอยากให้รีบประเมินอาการตัวเองกันแล้วก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามนะคะอาการที่ปวดที่เป็นกันได้เลยอ่ะมา ใครยังไม่ได้สั่งซื้อบ้าง ใครอยากได้เซตไหนตะกร้าไหนจ้าลูกค้าจ๋าแจ้งหนูมาได้เลยนะใครที่แบบว่าอุ้ยพี่อยากได้เป็นเซตนี้ตะกร้านี้แจ้งมาได้ไม่เป็นไร แจ้งมาได้เลยอย่าแจ้งมาได้เลยอยากได้เป็นเซตไหนบอกเดี๋ยวหนูจัดให้
อืม
อยากได้เป็นเซตไหนบอกหนูได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้นะคะเดี๋ยวหนูจัดให้
ได้เลย
ปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่ช่วยได้หมดเลยนะคะลูกค้าปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่เป็นเกาต์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้นนะลูกค้าจ๋าช่วยได้ทั้งหมด
ไม่นั่ง
everything จิงกะเบลนะคะ everything จิงกะเบล
นั่งก็
ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะรับเป็นเซตไหนดีตะกร้าไหนดีมาลองเปิดใจให้กันก่อนนะ
ว่าลำไรจะต้องไปเอาแม่มันรุ่นคืนหรอก จะไปคิดได้คืน
มาลอง
ช่างมัน
ลูกแม่
เนี่ยบ่ลองบ่ลอง
เรือล่าสุด มันคือแบบนี้
เอานั้นมาเนาะ ชอบขนมมันเนี่ยก็ได้ มาตัวเราชอบอะไร
บ่มักดี
มาอะไรเพื่อนเนี่ยมาตกกันแล้ว
มันเป็นห่วง
ต้องอย่างนะ เขาไปแล้วเนี่ย
มันต้องให้น้องเดียว
มีไหมคะพี่ user 7058สวัสดีค่ะ5ท่าน4-5ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ4-5ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้มีใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมมีไหมหนูเหลือเวลาอยู่กับพี่ๆไม่มากแล้วพี่มาตาพี่มาราสวัสดีค่ะพี่มาราตีใช่ไหมคะพี่มาราตีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้เลยปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกลงขานะคะสามารถช่วยกันได้นะคะสามารถช่วยได้เลยแหละได้ดีเลยแหละ
น้อยนั่งนั่น ห้ามเพิ่นคักแห้งแล้ว โยเฮียจะเฮียจะ
สวัสดีค่ะพี่มาลาตีเป็นยังไงบ้างเคยสั่งซื้อไปลองทานแล้วหรือยังเอ่ย
จะมาเม่นเหี่ยว
เคยสั่งซื้อของแบรนด์เราไปลองทานแล้วหรือยังเอ่ย
มือนี่
ถ้ายังนะคะวันนี้ปรึกษากับหนูได้เลยนะหากพี่มีอาการปวดต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะมีอาการปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะบางท่านบอกว่าเป็นเกาต์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้นจะช่วยได้ไหมยังไม่เคยเลยใช่ไหมคะแล้วมีอาการปวดอะไรตามร่างกายมีไหมพี่เอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบก็ช่วยได้นะใครที่ขึ้นเลข3แล้วบ้างพี่ๆจ๋าคนที่ขึ้นเลข3แล้วหนูอยากจะแนะนำว่าเราเริ่มมีการสูญสลายหายไปของมวลกระดูกแล้วนะคะร่างกายเราเริ่มผลิตคอลลาเจนกับแคลเซียมไม่ได้เหมือนเดิมแล้วร่างกายเราเริ่มต้องการมากขึ้นแต่ว่าเราผลิตเองได้น้อย
บอลนี้เอาอยู่กันหนาว ไป จอยจัดแห้ง
ลดน้อยลง จึงมันจะเริ่มขาด
ตา
พอมันเริ่มขาดปุ๊บพี่จะเริ่มปวดแล้วพออายุขึ้นเลข4เลข5มันจะปวดหนักกว่าเดิมโดยเฉพาะพี่ผู้หญิงที่มีบุตรแล้วยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นกระดูกพรุนสูงมาก
ก็นั่งโตหน่อยเพื่อ เป็นสลัด
เด็กหนึ่งคนเนี่ย
คุณรู้
เบบีเราอะค่ะเขาจะดูดซึมสารอาหารจากคุณแม่ไปเยอะมากหนูบอกเลยนะว่าเยอะมากจริงๆแล้วพอเวลาที่ระยะเวลาผ่านไปคุณแม่ก็ไม่ได้ชั่งใจว่าไม่ได้เอะใจเลยว่าอุ๊ยน้องๆเนี่ยเขาดูดซึมสารอาหารจากคุณแม่ไปเยอะนะคะเราก็ใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะทำงานกัน หนักนะคะดูแลน้องด้วยทำงานหนักบางทีเราอุ้มน้องเนี่ยน้องก็ตัวใหญ่ใช่ไหมน้องตัวใหญ่ก็เมื่อยปวดหลังบ้างเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติก็ปวดหลังมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าน้องตัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันไม่ปกตินะจริงๆแล้วร่างกายคุณแม่เริ่มขาดแคลเซียม
ขนมอะอย่างนี้ ขนมเมื่อวานเขาวะ
นะคะร่างกายคุณแม่เริ่มขาดแคลเซียมแล้วพอเวลาที่เราขาดแคลเซียมหนักๆหนักๆเข้าอะค่ะพี่
ขนมเมื่อวาน
มันจะเริ่มมีอาการปวดอย่างอื่นตามมาเรื่อยๆจากแค่ปวดหลังมันจะเริ่มมีอาการชาร่วมด้วย
ฮัลโหล เอออีหยังเมื่อวาน
นะคะเริ่มมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกเริ่มล้าวลงขาและเริ่มมีอาการชามีอาการแสบร้อนอ่อนแรงและนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้อยู่อย่าปล่อยทิ้งไว้นานโดยเฉพาะบางคนปวดหัวเข่าเพราะว่าอุ้มน้องไงน้องตัวใหญ่แล้วก็แบบว่า
ไม่เงี้ยตูว่าไม่เอาไปเก็บไว้น่ะ บอกไปเอา แขน
ตัวเลขบน ตัวเลขเขาเยอะอะเอาง่ายๆตัวเขาตัวใหญ่อะแล้วพอเวลาเรารับน้ำหนักเรารับน้ำหนักเขาเต็มๆเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่า กระดูกเรามันเริ่มพรุนเริ่มเสื่อมได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะอยากให้รีบปรึกษาอยากให้รีบคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยนะคะสอบถามกันนะคะอยากให้รีบคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกัน ปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่นะทุกคนนะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาสอบมาถามกันได้เลยนะคะปวดเข่าปวดข้อปวดตึงคอบ่าไหล่เป็นเกาต์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้นนะคะสามารถช่วยได้หมดเลยนะคะ 4-5 ท่านที่ยังอยู่ด้วยกันตรงนี้ใครที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกไม่รู้ว่าจะรับเป็นเซตไหนดีตะกร้าไหนดีมันมีคูปองสูงสุด60 บาทนะคะมีคูปอง60 บาท15 บาท8 บาท20 บาทหนูไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกค้าเจอคูปองเท่าไหร่บ้างแต่อยากให้รีบเก็บรีบรับคูปองก่อนที่ราคาจะเปลี่ยน คูปองหมด60 บาทนะคะราคามันจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ
น่าจะเป็น
ถ้าคูปอง60
หน้า
บาทหมดไปราคามันจะเริ่มเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถามก่อนว่าพี่มีงบกันมาเท่าไหร่อยากได้เซตไหนเอาไปลองเอา3
สีขาวนะเนาะ
กล่องไปลองก่อนไหม
โอเค